เหล่าไฮโซชิลกันอยู่ในรีสอร์ทหรูของครอบครัวตัวเอง เป็นภาพที่วิเศษมาก เกรสันแอนดรูทายาทบริษัทยักษ์ใหญ่แอนดรูคอร์ปอเรชั่นซึ่งเพิ่งกลับมาจากทัวร์ยุโรป และน้องสาวเขาเวโรนิก้า เป็นสาวเอาแต่ใจตัวแม่เลยล่ะ น้ำส้มนี่มันหวานเกินไป แต่คุณคะ นี่เป็นน้ำส้มคั้นไม่เติมน้ำตาลนะคะ แล้วไง ไปเติมเกลือหรือว่าอะไรมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาแต่แซนด์วิชพร้อมคาเวียร์เบลูก้ามาด้วย ได้ค่ะ <laughs> ช่วงนี้ทำตัวเป็นป้าแก่วัยทองไปได้หรอนี่ ในตอนนั้นเองพ่อของเขาก็เดินเข้ามาอย่างรีบร้อน ดูมีเรื่องด่วน เด็กๆ พ่อมีเรื่องสำคัญต้องบอก จำรีสอร์ทเราที่เวียดนามที่โดนดราม่าเดือนก่อนได้ไหม ใช่ที่คนโทษว่าเราทำลายธรรมชาติหรือเปล่าครับ ก็แค่ความเลินเล่อของพนักงานบางคน และเราก็เคลียร์หมดแล้วใช่ไหมพ่อ ใช่แล้วแต่พ่อได้รายงานว่ามีผู้ตรวจสอบเกี่ยวข้องและรีสอร์ทก็ขาดทุนหนัก พ่อทนเห็นมันทรุดโทรมแบบนี้ไม่ได้ ก็พ่อเลยคิดว่าจะส่งลูกไปเวียดนามเพื่อจัดการเรื่องนี้หน่อย พ่อไว้ใจผมได้เลย เวียดนาม หรือว่าตอนนั้นไอเดียก็เข้ามาในหัวของเวโรนิก้า พ่อให้หนูไปกับเกรสันนะ หนูช่วยได้ค่ะ พ่อของเธอครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะตอบตกลง โห เวียดนามไม่ได้มาซะนานเลย แน่นอนว่าฉันมีเหตุผลที่ให้กลับมา และนี่คือเหตุผลที่ว่า ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อสี่ปีก่อน เมื่อครอบครัวของเวโรนิก้ามาที่รีสอร์ทของตระกูลนาม ช่วงปีใหม่เทศกาลตรุษญวน ว้าวเพื่อนรักสร้างได้สวยจังเลย ใช่ฉันว่าทุกคนต้องชอบแน่ค่ะที่รัก รีสอร์ทนี้ทำกำไรได้แน่นอน ด้วยดีไซน์และก็ทำเล ถ้าเรามีแบบนี้บ้างก็คงดี ระหว่างนั้นเวโรนิก้าอายุสิบสี่ก็ประทับใจกับคนคนหนึ่ง ในวินาทีที่สายตาของเธอเห็นนามเข้า เวโรนิก้าก็มั่นใจว่าเธอพบรัก โอ๊ยตายแล้ว นี่เหรอที่เรียกว่ารักแรกพบ ดูหนูสิ เด็กน้อยคนนั้นโตมาเป็นสาวแสนสวย อันนี้เงินอั่งเปานะจ๊ะ แทนที่จะให้อั่งเปา หนูขอไปซบเข้าแทนได้ไหมคะ <laughs> ทุกคนหัวเราะออกมาเพราะความแก่นแก้วของเธอ รวมถึงนาม ได้ยินว่านามเป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยมเลย ปล่อยให้เสียของก็น่าเสียดาย ก็ฉันคิดว่าจะให้ทุนเข้าเรียนที่อเมริกาว่าไง ทุนเหรอ ที่อเมริกาเหรอเนี่ย นี่เป็นโอกาสที่ดีของฉันแน่ เขาหันไปดูท่าทางพ่อแม่ และพวกเขาก็พยักหน้าส่งเสริม ขอบคุณครับคุณแอนดรู ผมจะทำเต็มที่เพื่อตอบแทนน้ำใจครับ แต่เขาไม่ใช่คนเดียวที่มีความสุขจากเรื่องนี้ เพราะใจของเวโรนิก้าก็กำลังลิงโลดเลย ดังนั้นในซัมเมอร์นั้น นามก็บินไปที่อเมริกาด้วยความมุ่งมั่น และตื่นเต้นกับดินแดนแห่งความฝัน เขาได้อยู่กับครอบครัวแอนดรูไปก่อน และเขาได้เรียนที่เดียวกับเวโรนิก้าและเกรสัน และภายในสัปดาห์แรกที่เข้าเรียน เขาก็สร้างชื่อว่าเป็นอัจฉริยะแล้ว และไม่นานเขาก็เป็นระดับท็อปในทุกวิชาเลย และพวกครูก็พอใจ เพราะว่าเขายังทำกิจกรรมของโรงเรียนอีกด้วย ฉันภูมิใจมากๆเลย แม้ยามมื้อค่ำของครอบครัวจะอบอุ่นชวนใจฟูขนาดไหน ลูกชายของเจ้าบ้านอย่างเกรสันกลับยิ้มไม่ออก ฉันไม่เคยได้ยินคำชมจากพ่อสักครั้ง เป็นทายาทมันไม่ง่ายแต่ฉันก็พยายามแล้วทำไมเขาถึงได้ดีอยู่คนเดียวเนี่ย หลังมื้อค่ำตอนทุกคนลุกขึ้นคุณนายแอนดรูก็เดินไปหานามอย่าคิดว่าสามีของฉันชมแกแล้วจะเหลิงกว่าใครนะจำเอาไว้ แกมันก็แค่ปรสิตที่เกาะความใจดีของสามีฉัน งั้นคุณนายแอนดรูก็ไม่ชอบที่ฉันมาอยู่นี่ระวังไว้ดีกว่าจากมุมหนึ่งเวโรนิก้าได้ยินที่แม่พูดกับนามแม่ทำตัวเข้มงวดแบบนี้เสมอ ไม่เป็นไรนามเข้มแข็งเอาไว้นะมีฉันทั้งคนนี่ และเธอก็คอยอยู่ทุกที่ที่นามอยู่และไม่มีสาวคนไหนกล้าเข้าใกล้เลยนามเป็นแฟนฉันนะได้ไหมอะ รอนนี่อย่าทำเอิกกระเริกสิ ฮะเธอเรียกฉันรอนนี่เหรอทุกคนฟังทางนี้นามเป็นของฉันอย่ามายุ่งกับผู้ของฉันเชียวเพื่อแปะป้ายให้ชัดขึ้นอีกเธอเอาสติกเกอร์มาแปะบนเสื้อแล้วก็กระเป๋าของเขาตรึมเฮ้อ tattoo สวยดีนี่มันไร้สาระนะชอบใช่ไหมเอาไปดิ แล้วเมื่อเกรสันวิ่งออกไปเขาก็ก้มมองมือตัวเองที่ถือสติกเกอร์เอาไว้ใหญ่บ้องเอ้ยออกแบบสวยกว่านี้ไม่ได้หรือไงคิดว่าแผนคว้าใจนามหมดเท่านี้ใช่ไหมงั้นคุณประเมินเธอต่ำไป อ๋อยนามเขาจะเป็นลมอะไม่มีแรงเดินแล้วอุ้มเขาหน่อยโหดูเหมือนว่าเธอจะไม่หมดมุกเลยนะเนี่ย ว้าวเอาใจแฟนเก่งขนาดเนี้ยฮะหลงสาวได้อีก เสียงนินทาจากรอบตัวกวนใจเขาแต่เขาก็ไม่อยากมีเรื่องเพราะว่าเขาติดหนี้จากครอบครัวเวโรนิก้าอยู่และลึกๆเขาพบว่าความน่ารำคาญของเธอก็น่ารักดีเฮ้ยน่ารักจังบางทีเขาอาจจะชอบฉันด้วยจากนั้นเกรสันก็วิ่งมาหาทั้งคู่และบอกเขาได้อย่างสดใส เฮ้ยพ่อเพิ่งได้สัญญาใหญ่และเราจะไปกินที่ภัตตาคารของกอร์ดอนแรมซี่คืนเนี้ยเย้ นี่เหนื่อยหรือเปล่าอ่ะอืมโอ้ปวดหัวจังเลยอ่ะ โอ้นามจ๋าฉันจะเป็นลมแล้วอุ้มเขาบ้างสิจ๊ะฝันไปเถอะหนูจะอยู่ตรงนี้ตลอดไป จากนั้นทั้งสามคนก็เดินเคียงข้างกันคุยกันอย่างชื่นบานและสนามของโรงเรียนที่มีชีวิตชีวาขึ้นเพราะว่าเสียงหัวเราะของพวกเขาทุกอย่างราบรื่นแบบนั้นจนวันหนึ่งเวโรนิก้าตื่นขึ้นมาเห็นนามเก็บกระเป๋าไปหมดนี่นายทำอะไรนะฉันจะกลับเวียดนาม ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอย่าไปเลยนะอย่ามาจับนะแล้วเขาก็เดินตรงออกจากบ้านเธอไปอย่างเย็นชาโดยที่ไม่เอ่ยคำใด เวโรนิก้าทรุดลงด้วยความเศร้าที่แย่หนักก็คือไม่ว่าจะพยายามติดต่อเขาเท่าไหร่นามก็ไม่ตอบกลับมาเรื่องเดียวที่เธอรู้มาก็คือรีสอร์ทของครอบครัวกำลังเจอวิกฤตและด้วยความหวังดีพ่อของเวโรนิก้าก็เลยซื้อรีสอร์ทที่นั่นด้วยเงินมหาศาลเพื่อช่วยพวกเขาตั้งต้นธุรกิจใหม่และตลอดสี่ปีใจของเธอก็ไม่ต้องการใครนอกจากนามและเธอก็รอการกลับมาพบกันครั้งนี้เหลือเกินโย่ไม่เจอกันนานเลยเพื่อนไงคนแปลกหน้าจริงๆได้เจอทั้งคู่ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะถ้ามันไม่เกิดเรื่องนั้นขึ้น พวกเราคงเป็นสามสหายสุดซี้เหมือนเดิมนามไม่อาจลืมวันนั้นที่ความจริงอันน่าเจ็บปวดเปิดเผยเป็นคุณใช่ไหมที่โจมตีรีสอร์ทของเราอะทำไมฮะแค่ควรถามว่าทำไมพ่อแกถึงมีรีสอร์ทดีนักหนาจนฉันอยากได้เป็นของตัวเองน่ะ <laughs> แต่ก็ขอบใจนะ คุณผมจะไปบอกคุณแอนดรูก็ตามใจแต่อย่าลืมนะว่าสองตระกูลกำลังจับมือทำโครงการถ้าเกิดว่าพวกเราถอนตัวก็ไม่รู้ด้วยครอบครัวแกก็อาจจะล้มละลายอยากได้แบบนั้นหรือไงเนี่ยฮะ นามรู้สึกเดือดดาลภายในกายเขาพร้อมกับรู้สึกไร้กำลังด้วยในตอนนั้นเองเขาก็เห็นเวโรนิก้ากลับบ้านและเข้าไปกอดแม่เธอทันทีแม่ที่ดาวทาวมีสปาอยู่แบบนี้ได้เวลาสองแม่ลูกสุขสันต์ใช่ไหมได้ลูกรักตามใจลูกเลยก็เหมือนกันหมดพวกไฮโซนิสัยเน่าเฟะว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นและในวินาทีนั้นเอง เขาก็รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้สินเจ้านามเป็นไงบ้างคิดถึงฉันไหมอะแต่นามกลับหันหลังเย็นชาไปทางอื่น ฮะดูเหมือนมีคนโดนเมินซะแล้วอะและดูเหมือนว่ามีคนวอนหาที่ตายเอาหน้าเขาน่าจะแค่อายแหละฉันต้องอยู่ที่เวียดนามสักพักและต้องทำให้เขาเป็นแฟนให้ได้นามคราวนี้นายหนีฉันไม่พ้นหรอก <laughs> แต่นามเป็นพวกบ้างานสุดๆพอเวโรนิก้ามาอยู่เขาก็หมกตัวอยู่ในออฟฟิศจนดึกเป็นแบบนี้ฉันจะตกเขาได้ยังไงล่ะมีทางเดียวแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นนามก็ยังบริหารโรงแรมเล็กๆแต่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จำนวนมากในบ่ายวันนั้นเวโรนิก้าไปที่นั่นและเข้าไปที่ออฟฟิศของเขา เอ้าไงหมายถึงสวัสดีไงพ่อฉันบอกให้ฉันมาเรียนรู้งานแต่ว่าเกรสันไม่ยอมให้งานเลยให้ฉันช่วยงานที่นี่เถอะนะ นามแค่อยากอยู่อย่างสงบอยู่ห่างเวโรนิก้าแต่ว่าทุกอย่างกลับไม่เป็นตามที่คาดเอาไว้ เอาน่าลูกจำตอนที่ครอบครัวเราลำบากได้ไหมบ้านเวโรนิก้าก็ช่วยเราเอาไว้ <laughs> ช่วยกับผีนะสิ ถ้าพ่อรู้แล้วก็ โอเคอย่าทำเละเทะล่ะ วันถัดมาเวโรนิก้าก็ทำงานวันแรกที่โรงแรมของครอบครัวนาม เอ่อมังคุดเหรอที่อเมริกาไม่มีนะนี่เธอเอามาอีกสิพวกเธอเอาร่มไหมฉันได้ไหมฉันไม่อยากเป็นหมึกแดดเดียวไหนบอกว่าอยากมาเรียนรู้งานลุกขึ้นมาแล้วนามก็ให้เธอทำงานเป็นตั้งจนแทบไม่มีเวลาพักหายใจโอ๊ยตอนอยู่บ้านแทบไม่ต้องขยับแต่ตอนนี้ต้องมาพับผ้าเหรอแล้วนี้ประหลาดใหญ่แล้วจากนั้นเธอก็กระชากผ้าปูออกมา แต่ผ้าคลุมนั่นก็คลุมตัวเธอเหมือนกับในหนังผีเลยบรี ไหนดูสิหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเชฟบะบะบะแต่เธอไม่รู้เลยว่ามีคนที่กลั้นยิ้มไม่ได้ตอนได้เห็นเธอเล่นพิเรนแบบนั้นไม่เปลี่ยนไปเลยฮะ ทำอะไรอยู่ทำให้มันดีๆภายหลังเวโรนิก้าก็ลากร่างอันปวดเมื่อยของเธอกลับมาที่รีสอร์ทของครอบครัวหลังจากทำงานวันแรก โอ๊ยมือฉันชาไปหมดแล้วแล้วก็วิ่งวุ่นจนเจ็บขาไปหมดอะเลิกงอแงนะรอนนี่เทียบไม่ได้กับที่ฉันทำวันนี้หรอกวางแผนกลยุทธ์โปรโมทบริการ blah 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 แล้วเกรสันก็หันไปเจอน้องสาวของเขาหลับปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วเขาห่มผ้าให้เธออย่างอ่อนโยนแต่แม่เขาก็โทรมาพอดีไงแม่ผมสบายดีไม่ต้องห่วงหรอก นี่ได้ยินจากนามว่าโรงแรมสแตนลีย์ไปได้ด้วยดีใช่ไหมแต่ในจังหวะที่รีสอร์ทเราย่ำแย่นั่นเหรอจะบอกว่าบังเอิญคงไม่ได้นะเกรสันแม่ว่าเขาวางแผนแก้แค้นเรื่องในอดีตแน่เลยผมว่าไม่แย่ขนาดนั้นหรอกฮะจะยังไงอ่ะแม่หลายปีแล้วยังเกลียดเขาอยู่อีกเหรอ แม่เกลียดพ่อที่เปรียบเทียบลูกกับมันไอ้ชั้นต่ำนั้นมาเทียบรัศมีของลูกไม่ได้หรอกใช่ไหม ที่แม่พูดก้องอยู่ในหัวของเกรสันมันก็จริงที่พ่อไว้ใจเขามากกว่าฉันแม้เขาจะกลับเวียดนามไปแล้วแต่พ่อก็ยังพูดถึงนามอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ เช้าวันถัดมาเวโรนิก้าตื่นตกใจเพราะว่าเธอตื่นสายไปสองชั่วโมง เมื่อมาถึงที่โรงแรมเธอก็ได้รับสายตามองแรงจากนามและรายการงานยาวเหยียดที่ดูจะไม่จบไม่สิ้นอ๋อยต้องทำอีกนานแค่ไหนทำให้เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงกันพอได้ยินอย่างนั้นเวโรนิก้าก็ตั้งใจทำความสะอาดโรงแรมทุกซอกทุกมุมเพื่อให้มั่นใจว่าไม่เหลือฝุ่นสักนิด เย้ไปกินมื้อเที่ยงกันฮะแต่พี่มาด้วยทำไมอ่ะ ชอบเป็นก้างขวางคอนัก แล้วพวกเขาก็ไปที่ร้านข้าวหน้าไก่แถวๆนั้นซึ่งไม่ได้อยู่ในความคาดหวังของเวโรนิก้า อะไรเนี่ยให้กินข้าวข้างทางเนี่ยนะนามฉันไม่ชอบที่เนี่ยนะเหงื่อไหลเป็นน้ำตกแล้วไปร้านอาหารแล้วก็เลี้ยงสเต็กเนื้อฉันเถอะนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกินไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันกินส่วนที่เหลือของเธอแล้วกันนะเอานะก็ได้แต่ว่านายต้องป้อนฉันนะอ้าม พอรู้สึกถึงสายตามากมายน้ำก็มีแต่ต้องทำตามน้ำในช้อนแรกโรนี่ก็คาดไม่ถึงว่าจะเจอรสชาติที่กระจายในปากจากเนื้อไก่ที่นุ่มชุ่มฉ่ำพร้อมกับน้ำราดแล้วก็ข้าวสวยเธอสวาปามเข้าไปจนหมดในพริบตา ใจเย็นนะไม่มีใครแย่งเธอหรอก และเขาก็หยิบเม็ดข้าวที่แก้มเธออย่างเบามือทำให้หัวใจเธอเต้นแรงภายหลังเวโรนิก้ากับนามก็ไปเดินเล่นแถวแม่น้ำฮอนเกรสันไปไหนเหรอ เวโรนิก้าตัดหางเขาได้สำเร็จและให้เขาอยู่ในร้านกาแฟไปโหหน้าร้อนของเวียดนามนี่เหมือนกับเตาอบไม่มีผิดเลยอ่าฮะลังมุกคลาสสิกเป็นไงจากนั้นเวโรนิก้าก็เดินลอยๆเหมือนกับแมงกระพรุนตั้งใจจะล้มในอ้อมแขนของนามแต่ว่าจู่ๆเขาก็เดินหนีปล่อยให้เธอหน้าคว่ำลงพื้นเธอรีบลุกขึ้นมาเห็นเขาคุยเรื่อยเปื่อยกับผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ซะแล้วอะ เวโรนิก้าเดินตรงมาหาเธอคนนั้นเหมือนกับกระทิงดุเฮ้ยนี่หล่อนเป็นใครอ่ะฉันเป็นแฟนนามเธออยู่ให้ห่างๆเขานะไม่งั้นโดนเออโทษทีครับไว้เจอกันนะแล้วนามก็ลากเธอออกไปเลยทำอะไรของเธอนั่นไม่ใช่คนที่เธอจะไปหาเรื่องด้วยนะนั่นหุ้นส่วนสำคัญของฉันอ๋องั้นเหรอฉัน ฉันขอโทษนะเธอกลับไปทำงานเดี๋ยวนี้ แล้วนามก็ไปคุยกับเกรสันที่ร้านกาแฟริมแม่น้ำน้องสาวของฉันน่ารำคาญไปหน่อยนะในฐานะพี่ก็ขอโทษแทนด้วย ปกติก็โอเคหรอกแต่บางทีใช่นั่นแหละฉันไม่รู้จะทำยังไงกับเธอทุกอย่างย่อมมีทางออกนะเพื่อน วันถัดมาเวโรนิก้าไปหานามเห็นเขากำลังจะไปไหนซึ่งก็เหมือนเคยเธอก็ไปตื้อเขาพอแล้วเลิกเหลวไหลสักทีเถอะนะแต่ฉันชอบนายนายก็รู้นี่ในตอนนั้นเองสาวคนหนึ่งก็เดินเข้ามาที่รักทันใดนั้นนามก็หันไปหาเธอแล้วก็ดึงเข้ามาในอ้อมแขนอยู่นี่เองแล้วเขาก็จูบที่ริมฝีปากของเธอรอนนี่นิ่งค้างอยู่ตรงนั้นเลย